ขอสามคำให้กับไอ้พวกผู้ชายเจ้าชู้หน่อยครับ
I don't care ค่ะ
นี่ I don't care สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
แอนค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบเอ็ด ปีค่ะ
พี่แอนคิดยังไงกับผู้ชายเจ้าชู้ที่ไม่รู้จักพอครับ ที่มีแฟนแล้วไปคุยกับคนอื่นอยู่
ไม่คิดยังไงนะ เป็นเรื่องปกติเข้าใจอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่ารักกันก็ไม่นอกใจกันแค่นั้นเองค่ะ
รักกันเขาไม่นอกใจกันนะครับ พี่มีแฟนหรือยังครับ
ใช่ อ่า ตอนนี้มีค่ะ
สมมุตินะครับว่าพี่จับได้ว่าแฟนพี่มีคนอื่น พี่จะทำยังไงครับ
ไม่ทำยังไงอ่ะ เพราะว่าถ้าเขารักเราเขาก็ไม่นอกใจเรา
ขอสามคำให้กับไอ้พวกผู้ชายเจ้าชู้หน่อยครับ
I don't care ค่ะ
นี่ I don't care พี่มาตลาด RN Yard บ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ ทุกวันเลยค่ะ เลิกงานปุ๊บก็มาทุกวันค่ะ
พี่ชอบมาซื้อเมนูอะไรเหรอครับ
ส่วนมากก็จะเป็นเมนูที่เกี่ยวกับเนื้อมากกว่า
ชอบทานเนื้อโอเค
ใช่ค่ะ
ฝากโปรโมทตลาดหน่อยครับ
ก็ที่นี่นะคะก็มีที่จอดรถ มีอาหารอร่อย มีเสื้อผ้า ก็คือมาที่นี่ครบเลย แล้วมีวสันต์ด้วยค่ะ อ่าครบทุกอย่างเลย
มานะ
จบครบที่เดียวค่ะ
อันนี้เป็นของรางวัลให้พี่นะครับ นี่ครับครับทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะน่ารักมากเลย
บ๊ายบายให้กล้องหน่อยครับ